ทั้งหมดนี้นะครับก็คือแนวทางในการเลือกใช้ web นะครับในการอ่านเสียงจากเทคหรือว่าข้อความที่เราวางลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google แปลภาษานะครับ การดาวน์โหลดโปรแกรมเจรจาลงมาติดตั้งนะครับ หรือการใช้บริการของวาจานะครับของ n e c t e c h หรือจะใช้บริการของ web ที ที เอส เดโม ดอท คอม นะครับ แล้วก็ web นะครับ Responsive ไว้ตรงนี้นะครับ ยังไงก็ไปลองทดลองนะครับ ดูกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ จากคลิปที่แนะนำนะครับ เว็บไซต์หรือว่าวิธีการที่จะแปลงการอ่านข้อความนะครับ ที่เราพิมพ์ลงไปให้เป็นเสียงภาษาไทยนะครับ ว่าตัวไหนดีที่สุดนะครับ หลังจากที่เราทราบแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาต่อยอดนะครับ โดยการบันทึกเสียงนะครับ จาก web หรือจากวิธีการที่เราเลือกนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการอัดเสียงหรือว่าบันทึกเสียงนะครับ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์จะทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ จะขอแนะนำโปรแกรมนะครับเปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นพิมพ์ค้นหานะครับ ชื่อโปรแกรมก็คือ Audacity นะครับ A U นะครับ D A C I T Y นะครับ Audacity นะครับ แล้วก็คลิกค้นหาได้เลยครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นลิงก์นะครับแรกเลยนะครับ Audacity คลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยครับ จากนั้นก็จะเป็นการเข้าสู่หน้า web นะครับ โปรแกรม Audacity นี้เป็นโปรแกรม freeware นะครับ หรือว่าให้สามารถดาวน์โหลดใช้งานฟรีนะครับ แล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเข้าสู่หน้านี้มาที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกนะครับระบบของเรานะครับ ถ้าระบบของเราเป็น Windows นะครับ เราก็คลิกที่ Windows ได้เลยครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกว่าเราจะติดตั้งในรูปแบบของ Installer นะครับ หรือว่าดาวน์โหลดมาเป็น zip ไฟล์แล้วก็แตกไฟล์ติดตั้งนะครับ เอาแบบไหนก็ได้นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดมาติดตั้งได้เลยนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ กดปุ่ม next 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 ไปเรื่อยๆ จนสำเร็จให้เรียบร้อยเลยนะครับ จากนั้นนะครับก่อนที่จะทำการเปิดโปรแกรม Audacity นะครับ จะแนะนำวิธีการตั้งค่าในการบันทึกก่อนนะครับ โดยนะครับให้มาที่รูปลำโพงนะครับ ข้างล่างขวามือในหน้าจอคอมเราเนี่ยนะครับ ให้คลิกขวาที่รูปไอคอนลำโพงนะครับ จากนั้นให้ไปที่เมนูซาวนะครับ แล้วก็นะครับไปที่เมนูที่ชื่อว่า Recording นะครับมาที่ Recording ถ้าใครนะครับยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ Mix Audio นะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วจะเห็นแบบนี้แสดงว่ายังไม่เห็น Mix นะครับวิธีการจะเห็นนะครับให้คลิกขวาที่ว่างแบบนี้ แล้วคลิกไปที่ Show Disable Device นะครับคลิกไปเลยนะครับอ่าเราจะเห็น stereo mix แบบนี้ขึ้นมา จากนั้นให้ทำการคลิกขวา แล้วก็เลือกเป็น Enable นะครับให้มันสามารถที่จะใช้งานได้ด้วยนะครับคลิกแบบนี้นะครับโอเคนะครับ อันนี้เป็นส่วนของไมโครโฟนที่เราใช้ในการบันทึกเสียงนะครับอันนี้จะเป็นของ stereo mix นะครับเราจะใช้ stereo mix ในการบันทึกเสียงนะครับจาก text to speech ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคครับ เมื่อเราตั้งค่าซาวเป็นแบบนี้เรียบร้อยนะครับเราก็ทำการเปิดโปรแกรมของเราขึ้นมาได้เลยนะครับก็คือ Audacity นะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ทีนี้ในส่วนของการตั้งค่าบันทึกเสียงนะครับในช่องตรงนี้นะครับให้คลิกคลี่ลงมานะครับ ให้เลือกเป็น stereo mix นะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าเราจะเป็นการบันทึกเสียงในระบบแบบ online นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่เลือกเป็นไมโครโฟนนะครับให้เลือกเป็น stereo mix นะครับคลิกเลือก stereo mix แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราพร้อมที่จะบันทึกแล้วนะครับอ่าในที่นี้ขอ ปรับโปรแกรมเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เปิด web ของเราขึ้นมานะครับ อ่าสมมติว่าผมเลือกที่จะใช้ web responsive ตรงนี้นะครับไว้ในการบันทึก จากนั้นก็นะครับไปคัดลอกข้อความในงานของเรานะครับที่จะบันทึกนะครับ ก็จะเลือกเลยนะครับ คลิกขวาคัดลอกนะครับข้อความที่จะใช้ในการบันทึก เปิด web นี้ขึ้นมานะครับคลิกขวาวางนะครับ จากนั้นนะครับก็อาจจะทดสอบฟังเสียงสักหนึ่งรอบว่าเสียงที่เราวางลงไปนั้นครบสมบูรณ์แบบไหมนะครับแล้วก็กด play ฟังก่อน
เต่าตัวหนึ่งขอร้องให้นกอินทรีช่วยพามันย้ายไปอยู่บ้านใหม่ โดยสัญญาว่าจะตอบแทนด้วยสิ่งของล้ำค่า นกอินทรีตอบตกลงก่อนจะใช้กรงเล็บจิกกระดองเต่าไว้ แล้วค่อยๆพามันบินขึ้นฟ้า ระหว่างทางกาตัวหนึ่งบินผ่านมาเห็นเข้า มันบอกกับนกอินทรีว่า เต่าเป็นอาหารรสเลิศมากเลยนะเจ้ารู้ไหม แต่กระดองของมันแข็งมากนะ นกอินทรีตอบ กาจึงแนะนำนกอินทรีว่า ก้อนหินสามารถทำให้กระดองของมันแตกได้อย่างง่ายดาย นกอินทรีก็เลยปล่อยเต่า ให้ตกลงมากระแทกกับก้อนหินขนาดใหญ่จนกระดองแตกตาย
โอเคนะครับ การอ่านรู้สึกว่าจะเรียบร้อยนะครับ ก็คือไม่มีคำอ่านไหนที่ผิดพลาดนะครับ หรือว่าอ่านผิดไปจากที่เราวางแผนไว้นะครับ ทีนี้เราจะทำการบันทึกเสียงทำอย่างไรนะครับ เราก็เปิด Audacity ขึ้นมานะครับ เลือกตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็เตรียมแบบนี้เลยนะครับ เตรียมแบบนี้เลยนะครับ ก็คือให้มองเห็นปุ่ม Record แล้วก็ปุ่ม Play ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมันมีซอฟต์แวร์เล็กๆตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการทำให้โปรแกรม Audacity เนี้ยมันอยู่ข้างบนตลอดเวลานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะแชร์ไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ เวลาใช้งานก็แค่นะครับ กดปุ่ม Control แช่ไว้แล้วก็กดปุ่ม Space Bar นะครับ ก็จะทำให้โปรแกรมนี้อยู่ข้างบนตลอดนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะลองอัดให้ดูนะครับ กดปุ่ม Record แล้วก็กดปุ่ม Play ครับ
เต่าตัวหนึ่งขอร้องให้นกอินทรีช่วยพามันย้ายไปอยู่บ้านใหม่ โดยสัญญาว่าจะตอบแทนด้วยสิ่งของล้ำค่า นกอินทรีตอบตกลงก่อนจะใช้กรงเล็บจิกกระดองเต่าไว้ แล้วค่อยๆพามันบินขึ้นฟ้า ระหว่างทางกาตัวหนึ่งบินผ่านมาเห็นเข้า มันบอกกับนกอินทรีว่าเต่าเป็นอาหารรสเลิศมากเลยนะเจ้ารู้ไหม แต่กระดองของมันแข็งมากนะ นกอินทรีตอบ กาจึงแนะนำนกอินทรีว่าก้อนหินสามารถทำให้กระดองของมันแตกได้อย่างง่ายดาย นกอินทรีก็เลยปล่อยเต่า ให้ตกลงมากระแทกกับก้อนหินขนาดใหญ่จนกระดองแตกตาย
อ่าเราก็กด stop นะครับ เราก็กด stop ทีนี้นะครับเมื่อเราอัดเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่านะครับ มันจะมีคลื่นเสียงนะครับเราถ้าเราอัดช้านะครับ ตรงนี้มันก็จะทิ้งช่องว่างมานานนะครับ วิธีลบในส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งนะครับ ก็คือนะครับ คลิกตรงนี้แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากย้อนหลังมาแบบนี้ กดปุ่ม delete ที่แป้นพิมพ์นะครับ เป็นการลบคลื่นที่ไม่ต้องการทิ้งไปเลยนะครับ หรือว่าช่องว่างที่ไม่ต้องการทิ้งนะครับ จากนั้นเราลองทดฟังมาทดสอบฟังดูนะครับ
เต่าตัวหนึ่งขอร้องให้นกอินทรีช่วยพามันย้ายไปอยู่บ้านใหม่ โดยสัญญาว่าจะตอบแทนด้วยสิ่งของล้ำค่า นกอินทรีตอบ
สังเกตว่านะครับในช่วงอ่านมันจะมีเสียงนะครับเหมือนกับถอนหายใจตัวนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลบออกนะครับ คลุมแบบนี้นะครับ แล้ว จะใช้วิธีการ delete กด delete ที่แป้นพิมพ์ไปเลยนะครับ หายไปเลยนะครับ
ล้ำค่า นกอินทรีตอบตกลงก่อนจะใช้กรงเล็บจิกกระดองเต่าไว้ แล้วค่อยๆพามันบินขึ้นฟ้า
อ่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นเสียงเหมือนถอนหายใจนะครับ ให้เราตามมาลบนะครับ กด delete ไปเลยนะครับ แล้วก็ฟังไปอีกนะครับ
ระหว่างทางกาตัวหนึ่งบินผ่านมาเห็นเข้า มันบอกกับนกอินทรีว่าเต่าเป็นอาหารรสเลิศมากเลยนะเจ้ารู้ไหม แต่กระดองของมันแข็งมากนะ นกอินทรีตอบ
อ่าตรงนี้เราก็ลบออกครับ อ่ากด delete ที่แป้นพิมพ์ไปเลยครับ
กาจึงแนะนำนกอินทรีว่าก้อนหินสามารถทำให้กระดองของมันแตกได้อย่างง่ายดาย นกอินทรีก็เลยปล่อยเต่า
อ่าอีกแล้วนะครับตรงนี้ เรากด delete ทิ้งเลยนะครับ
ที่ตกลงมากระแทกกับก้อนหินขนาดใหญ่จนกระดองแตกตาย
อ่าเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็ลบทิ้งนะครับ อ่า ทีนี้นะครับในส่วนไหนนะครับที่เสียงอ่านนะครับมันอาจจะเร็วหรือช้าหรือเราต้องการให้เกิดช่องว่างเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยก็ไม่ยากนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มนะครับ โดยการ Copy พื้นที่ตรงนี้นะครับ กด Ctrl C อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ เป็นการขยายนะครับ ก็คือให้ระยะห่างการอ่านมันนานขึ้นก็ได้
อินทรีตอบ กาจึงแนะนำ
อย่างเงี้ยนะครับ หรือมันห่างไปนะครับ เราอยากให้มันกระชับเข้ามา แล้วก็คลุมนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็กด delete นะครับ เพื่อลบในส่วนที่ไม่ต้องการออกแบบนี้นะครับ เมื่อเรานะครับเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการยกระดับเสียงอ่านให้มันดีขึ้นนะครับ มันก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับของโปรแกรม Audacity นะครับ ก็คือนะครับอันดับแรกเลยให้เรา Ctrl A นะครับ Ctrl A แปลว่าเลือกทั้งหมดนะครับ หรือมาที่ Select All อันเดียวกันนะครับ Select All จากนั้นนะครับให้มาที่เมนู Effect นะครับ มาแต่งเสียงก่อนนะครับ Effect แล้วก็มาที่ Compressor นะครับ คลิกเข้าไปที่ Compressor แบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกดโอเคอย่างเดียวครับ อ่ากดโอเคเลย อ่าจะเห็นว่าตัวคลื่นเสียงเนี่ยมันจะหนาขึ้นแน่นขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ Effect อีกครั้งหนึ่งครับ ไปที่ Equalization ครับ Equalization จากนั้นนะครับทำการเลือกเป็น Boost Bass Boost ครับ Bass Boost ก็คือเป็นการยกระดับเสียงต่ำหรือว่าเสียงเบสนะครับให้มันแน่นขึ้นนะครับ เราเลือก Bass Boost แล้วก็กดโอเคครับ อ่าแล้วก็ Effect อีกครับ Effect อีกมาที่ Equalization อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ยกระดับเสียงแหลมหรือว่าเสียงสูงนะครับเป็น Treble Boost นะครับอ่าเพื่อให้มันมีเสียงแหลมเข้ามาด้วยนะครับ กดปุ่มโอเค เสร็จแล้วก่อนที่จะบันทึกเสียงออกไปใช้จริงนะครับ ให้มาที่ Effect อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปที่ Normalize นะครับ Normalize เพื่อให้มันตัดเสียงที่มัน over นะครับ เสียงที่มันจะแตก หรือเสียงที่มันจะเกินไปนะครับ ให้มันพอดีอัตโนมัตินะครับ พอคลิกที่ Normalize นะครับ เราก็กดโอเคหนึ่งครั้งครับ อ่าเรียบร้อย ทีนี้เราลองฟังเสียงจากการยกเสียงทั้งหมดแล้วนะครับ ว่าเสียงมันจะดีขึ้น มีน้ำหนักนะครับ มีความแน่นของเสียงนะครับ
เต่าตัวหนึ่งขอร้องให้นกอินทรีช่วยพามันย้ายไปอยู่บ้านใหม่ โดยสัญญาว่าจะตอบแทนด้วยสิ่งของล้ำค่า นกอินทรีตอบตกลงก่อนจะใช้กรงเล็บจิกกระดองเต่าไว้
อ่าโอเคนะครับ เมื่อเราได้คลื่นเสียงลักษณะนี้แล้วนะครับ แสดงว่าเราจะได้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมแล้ว เราก็จะส่งออกเสียงออกไปใช้งานทำอย่างไรนะครับ มาที่เมนูไฟล์นะครับ มาที่เมนูไฟล์ แล้วมาเลือกคำสั่ง export นะครับ แปลว่าส่งออก จากนั้นเราเลือกประเภทรูปแบบชนิดของเสียง ให้มันตรงกับงานที่เราจะไปใช้นะครับ เช่นนะครับ ถ้าเราไปใช้ใน PowerPoint นะครับ เราอาจจะใช้เป็น web ก็ได้นะครับ ถ้ามัน support เอ็ม พี สาม โปรแกรมไหน support เอ็ม พี สาม เราก็เลือก เอ็ม พี สาม นะครับ หรือเอาไปใช้ใน Construct ทู อย่างเงี้ยก็เลือกเป็น โอ จี จี ก็ได้ครับ ในที่นี้ผมจะขอส่งออกเป็น web ก็แล้วกันนะครับ ก็คลิกส่งออก Export as Wave อย่างเงี้ยครับ จากนั้นนะครับเขาก็ถามว่าควรจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับอาอาจจะเก็บไว้ใน Document Audacity จากนั้นก็ตั้งชื่อเสียงนะครับ ในที่นี้ก็ผมจะตั้งชื่อว่า sound sound หนึ่งก็แล้วกันนะครับ นามสกุล wave กดปุ่ม save ครับอ่าเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราบันทึกเรียบร้อย ทีนี้เวลานำมาใช้ใน PowerPoint นะครับนำมาใช้อย่างไรนะครับอ่าเราก็เปิด PowerPoint ของเราขึ้นมานะครับอ่าเราเปิด PowerPoint ของเราขึ้นมา จากนั้นนำเสียงเข้ามาก็คือไปที่เมนูแทรกครับ แล้วก็มาเลือกเสียงครับ แล้วก็เสียงบน พี ซี ของฉันนะครับ แล้วก็ไปเลือก sound หนึ่งนะครับ กดปุ่มแทรกเข้ามาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็มากำหนดรูปแบบการเล่นนะครับ ว่าจะให้เล่นตอนไหนอย่างไรนะครับเริ่มเล่นอัตโนมัติ แล้วก็ลองรันทดสอบเสียงดูครับ
เต่าตัวหนึ่งขอร้องให้นกอินทรีช่วยพามันย้ายไปอยู่บ้านใหม่ โดยสัญญาว่าจะตอบแทนด้วยสิ่งของล้ำค่า นกอินทรีตอบตกลงก่อนจะใช้กรงเล็บจิกกระดองเต่าไว้ แล้วค่อยๆพามันบินขึ้นฟ้า ระหว่างทางกาตัวหนึ่งบินผ่านมาเห็นเข้า มันบอกกับนกอินทรีว่าเต่าเป็นอาหารรสเลิศมากเลยนะเจ้ารู้ไหม แต่กระดองของมันแข็งมากนะ นกอินทรีตอบ กาจึงแนะนำนกอินทรีว่าก้อนหินสามารถทำให้กระดองของมันแตกได้อย่างง่ายดาย นกอินทรีก็เลยปล่อยเต่าให้ตกลงมากระแทกกับก้อนหินขนาดใหญ่จนกระดองแตกตาย
โอเคนะครับ จากนั้นเราค่อยนะครับไปใช้วิธีการปาดข้อความเหมือนคาราโอเกะนะครับ ตามคลิปสอนที่เคยได้สอนก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อให้สื่อของเราน่าสนใจนะครับ หรือถ้าเราต้องการจะบันทึกคลิปของเรานี้กลายเป็นวิดีโอนะครับ เมื่อเราทำเสร็จเราก็ไปที่เมนูไฟล์ทำการส่งออกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เลือกเป็นการสร้างวิดีโออย่างเงี้ยครับ แล้วก็คลิกที่สร้างวิดีโอเราก็จะได้ไฟล์นี้เป็นไฟล์คลิปวิดีโอไปใช้งานแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือกระบวนการนะครับในการสร้างงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ เว็บไซต์นะอ่านเสียงของเราออกมาเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็เทคนิคการบันทึกเสียงนะครับ ด้วยโปรแกรมฟรี Audacity การปรับเสียงนะครับ ให้ มีคุณภาพดี แล้วก็ส่งออกไปใช้งาน แล้วก็ไปประกอบงานเป็นสื่อนะครับ ทั้งหมดนี้ก็นะครับไปลองทำกันดูนะครับ ขอให้สนุกในการสร้างสื่อนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ